อนุทินกับการกระทำอันคลุมเครือท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง ถึงเวลาแล้วหรือยัง การเมืองไทยล่มสลาย แต่มีชายคนหนึ่งที่ไม่หวั่นไหว ตรงกันข้าม เขาลงมือทำในเวลาที่เหมาะสม ในจังหวะที่เหมาะสม ในโอกาสที่เหมาะสม ชายคนนั้นคืออนุทิน ชาญวีรกุล ทุกอย่างเริ่มต้นจากคลิปเสียงที่รั่วไหลออกมา การสนทนาทางโทรศัพท์ ชื่อที่ละเอียดอ่อน แพทองธาร ชินวัตร หุน เซน และในพริบตาเดียว รัฐบาลเพื่อไทยก็ล่มสลาย รัฐสภาสั่นคลอน การเมืองตกอยู่ในความโกลาหล ในขณะที่หลายฝ่ายกำลังดิ้นรนหาทางออก อนุทินก็ก้าวเข้าสู่กระดานหมากรุก พันธมิตรที่รวดเร็ว ปานสายฟ้า รวบรวมกำลังพลในเงามืด ภูมิใจไทยจับมือกับกัปตันธรรมนาถพรหมโพ กองกำลังใต้ดินที่มากประสบการณ์ สุชาติ ชมกลิ่น ผู้ที่นำกลุ่มสมาชิกรัฐสภาแบ่งแยกดินแดนมาร่วมด้วย ในเวลาอันสั้น อนุทินได้รวมอำนาจเสียงข้างมาก ควบคุมสถานการณ์และเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ การจับมือครั้งสำคัญกับพลังประชาชน อนุทินต้องการสิ่งสุดท้าย ความชอบธรรม พันธประชาชน เสนอเงื่อนไข สาม ประการ บันทึกข้อตกลงที่ลงนามแล้ว คำสัญญา เรื่องการปฏิรูป การลงประชามติ และรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พันธประชาชนสนับสนุนอนุทิน ในฐานะนายกรัฐมนตรี แต่ไม่สนับสนุนให้เข้าร่วมรัฐบาล ข้อตกลงที่เปราะบาง พันธมิตรต่อที่ดำรงอยู่เพียงในกระดาษเท่านั้น